สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับกอล์ฟพากินพาม่วนคือเก่านะครับผม และก็อีกเช่นเคยนะครับผมนะ มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ได้ของเล่นใหม่มานะครับผมนะ ไอ้ไอ้ที่ไอ้เขาเอิ้นว่าหยังก่อที่ไอ้ปลั๊กโทรศัพท์อะที่มันอยู่ในคอนะครับผมนะเนี่ยก็จะไอ้หยังก็ไอ้เป็นอีกภาพอีกมุมหนึ่งนะครับผมลองเอามาเฮ็ดเบิ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าเฮ็ดข้าวผัดเนาะเฮ็ดข้าวผัดสู่พ่อสู่แม่สู่เมียสู่ลูกกินนะครับผมนะก็เป็นสูตรง่ายๆธรรมดาของเฮานี่ละนะครับเส้นไข่นะครับสูตรนี้ก็เน้นไข่หลายๆหลายๆไปเด้อใส่ไข่นี่ไปใส่ห้าหกหน่วยเลยเป็นไปได้นะครับนะผัดคือเอาให้มันเต็มกระทะอันยะเลยนะครับ สูตรของเฮาอ่ะสูตรมื้อนี้นะครับรอบที่แล้วเฮ็ดสูตรแห้งเมียบอกว่าบ่มักเด้อข้าวมันแข็งบ่แซ่บว่าซั่นเอ้ามื้อนี้ก็สิเฮ็ดสูตรเปียกๆแฉะๆให้แล้วแล้วแต่ผู้มักนะครับนะตามใจคนกินนะครับนะเมียอยากกินแบบใดก็จัดให้แบบนั้นแหละคนฮักเมียนะครับ <laughs> ฮักหลายฮักหลายหลายเมียนี่เว้าพื้นนี่ <laughs> เบิ่งเด้อกล้องมันก็สิซ้ายไปซ้ายมาตรงแน่บ่ตรงแน่นะครับนะครั้งแรกนะครับนะคนเฮาต้องมีครั้งแรกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับผมนะไอ้ผงปรุงหลอกปรุงรสเกลือรสดีมักไอ้อิหยังก็สู้หลอกสู้รสคือเก่านะครับนะบ่มีหยังหลายนะครับสูตรข้าวผัดธรรมดานี่แหละแต่สุดท้ายเนี่ยผมสิใส่ไอ้ซอสน้ำมันหอยนะครับที่หลังสุดหมู่เลยเด้อลองไปเฮ็ดกันเด้อครับใส่เฮ็ดข้าวผัดนี่แล้วใส่ที่หลังหมู่นะครับมันสิแซ่บสินัวปานใดนะครับผมนะก็ลอกๆลอยๆไปมักเข้มก็ใส่เข้มหลายๆนั่นแหละอืมมีหยังหลายดอก <laughs> อ่าคนๆโคเรโคเรนะครับผมนะฮะมื้อนี้สิได้กุ้งนะครับผมอันนี้ก็แกะมาเรียบร้อยนะครับผมนะแกะมาเป็นพ่อบ้านพ่อเรือนนะเฮ็ดทุกอย่างนะครับผมนะแนวใดมักเนี่ยขอให้บอกนะครับมื้อแลงก็สิเฮ็ดอันนี้เด้อมื้อแลงก็สิมากินต้มเนื้อนำกันเด้อนี่มื้อนี้กินข้าวผัดไปก่อนนะ <laughs> ลดลองกล้องไว้พร้อม <laughs> นี่ก็เป็นไอ้เพิ่นก็มักนะเมียเพิ่นก็มักแต่ไอ้ก้านน่ะก้านไอ้คะน้านั่นละแนวไอ้ใบนั่นบ่มักว่าซั่นบ่แซ่บเอ้าข่อยก็คัดๆเลือกแตะก้านเอาออกให้นะก็ฮักเขานะครับฮักเขาก็เฮ็ดให้เขากินนั่นแหละ <laughs> โคลอกโคเล่ไปโคลอกโคเล่ไปให้มันสุกก็เป็นอันว่าแซ่บได้นะครับผมนะมันก็บ่มีหยังหลายนะครับตามจริงนะข่อยอยากใส่อันอิหยังก็ต้นหอมผักชีไอ้หอมขาวนะครับนะหอมแดงแบงซั่นโอ้ยมันหวานจ่อยๆนะคนมักกินผักนะผมใส่แล้วเมียบ่กินเอ้าเพียงใดละบาดนี่ก็เฮ็ดนำเมียนั่นล่ะข่อยกินได้นะข่อยบ่เรื่องมากนะแต่เมียข่อยอยากสิอืมบ่ได้ว่าเพิ่นดอกครับเฮ็ดจังใดก็ซ้ำล่ะฮักเขา <laughs> ฮักเขาคือเก่านะลูกก็บ่มักนะครับเมียก็บ่มักอ่ะก็เฮ็ดตามใจเขานั่นล่ะเนาะก็หลอกโคเล่ไปยุ่มยับยุ่มยับไปกล้องก็ส่ายไปนำจังซั่นล่ะเอ้ยครั้งแรกเด้ออดเอา <laughs> เมียนกองก่อนบาดดิเมียนกองเก็บของเลยครับผมนะเออเฮ็ดไปนำเมื่อยเฮ็ดไปนำเมื่อยไปนำพากไปนำก็เมื่อยไปนำนี่ตอนนี้หิวแล้วนี่เป็นไงครับข้าวมื้อนี้บ่เอาบ่เอาสูตรเม็ดล้วนเด้อมื้อนี้เอาสูตรแฉะๆแหน่จักนิดจักหน่อยนะครับแต่ก็บ่แฉะหลายนะครับเพราะว่าเจ้ามักกินแบบนี้เนาะอันนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับผมรอสุกซิมเบิ่งแล้วก็แซ่บบักคักก็มากินเด้อครับมากินข้าวผัดนำกันข้าวผัดกุ้งครับ